พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้าเริ่มตั้งแต่ประสูติหรือวันเกิดพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้นสิห้าค่ำเดือน 6. หกณสวนหลุมปินีวันดินแดนระหว่างกรุงกับบิลพัทกับกรุงเทวทหะทรงพระนามว,ว่าเจ้าชายสิทธ,ธัตถะซึ่งพระพุทธเจ้า เป็นพระราชาโอรสของพระเจ้าสุดโทธนะและพระนางสิริมหามายาเมื่อมีพระชนมาายุ16บหกพันปาทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพาต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์มีพระนามว่าราหุล เมื่อเจ้าชายสิทธ,ธัตถะประสงค์ที่จะหาทางช่วยเหลือให้พระองค์พ้นทุกข์และให้ชาวโลกพ้นทุกข์ด้วยพระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกผนวดเพื่อค้นหาทางดับทุกข์เมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพันปาหลังจากที่ออกผนวดแล้วพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียรน,นั่นก็คือการทรมานร่างกาย เพื่อที่จะค้นหาวิธีที่ช่วยให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์พระองค์ใช้เวลานานถึงหปีจึงได้ตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ประสูติโดยทรงมีพระชนมายุ 35, สามสิบห้าพันษาและหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกับปวัฒนาโสตรแก่ปัญจวัคคีทำให้เกิดผู้บรรลุธรรมและเกิดพระภิกษุรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนาคือท่านโกนทัญญะหลังจากที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนประชาชน เป็นเวลานาน,านถึง45ปีพระองค์ก็ได้เสด็จปรินิพานหรือวันสิ้นพระชนของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุศินาราในวันขึ้น15ค่ำเดือน6เมื่อพระชนมายุได้8 0พรรษาพอครบ7วันในวันรุ่งขึ้นก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์ เป็นยังไงบ้างโยมพุทธประวัติของพระองค์พอเข้าใจภาพต่างๆมากขึ้นไหมลูกข้าหลวงตาหนูจำได้ว่าพระพุทธเจ้าประสูตรตรัสรู้และก็ปรินิพานวันเดียวกันเลยใช่ไหมคะคุณตาใช่แล้วลูกตาจะสรุปให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ พระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุดโโธทนะและพระนางสิริมหามายาประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุลและพระองค์ ก็ได้ออกผนวดเพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ต่อมาก็ได้ตรัสรู้และได้แสดงพระธรรมแก่ประชาชนจนเสด็จปรินิพานซึ่งเป็นวันเดียวกันตามที่พลอยเข้าใจถูกต้องแล้วลูกนี่ก็สายแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วกราบลาหลวงตาก่อนนะลูก